ฉันลองเรียกฟังจริงแดงที่ว่า ทุกสิ่งขาท่านพวกหนูลูกหลานและผมมาแดงว่าเอ้ยท่านกราบขอบคุณ
ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีความยินดีอย่างที่ท่านสสจได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ฮะ
ล้อมหมู่บ้านแห่งชาติ หรือวันทสม.แห่งชาติ
ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็เลยถือโอกาสนี้ถือเป็นวันมงคลสินค้าโรบินสันแห่งนี้ และก็เป็นปีที่นับว่าทั้งในตอนเย็นวันนี้เราก็จะร่วมกันที่สนามอันนี้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจที่เราเองจะมีส่วนร่วมในครั้งนี้ไปนะฮะ เพราะฉะนั้น ราคาข้าวเนี่ยเหมือนกันนะวันนี้พอพูดถึงเป็นเมืองเป็นเรื่องที่สำคัญใหญ่ เพราะในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองไม่ประสบผลสำเร็จ ผมเองรณรงค์ในเรื่องเกี่ยวที่มากันจากหลายอำเภอเนี่ยขอความกรุณา ของชาวบ้านฟังแต่ช่วยกันลงมือทำ
ค่ะในที่เปิดวันนี้นะคะ
เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ที่ท่านประธานได้ผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ